สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาทำรีวิวเจ้าตัวกล้องตัวนี้นี่นะครับก็ยังอยู่กับเจ้าตัว บูชแนล AR Optic เหมือนเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตามคำเรียกร้องของพี่น้องสมาชิกเนาะหลังจากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปก็เป็น 3-9 นะครับก็มีพี่น้องสมาชิกบางส่วนเนาะสอบถามมาว่ามีกล้องตัวเนี้ยที่กำลังซูมสูงกว่านี้ไหมนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทำรีวิวให้ดูเลยแล้วกันเนาะอ่ะ ตัวกล่องก็ไม่ได้แกะให้ดูแล้วเนาะแกะไว้แล้วนะครับด้านในกล่องนะครับก็จะมีเหมือนเดิมหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็คู่มือแล้วก็เป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับอันนี้เราไม่ต้องมาสนใจเขาปล่อยเข้าไป มาดูตัวกล้องกันนี่ ถอดฝาออกนะ เห็นไหม ดูตัวกล้องนะครับหมุนโชว์เลย นี่นะครับประมาณนี้1รอบพอ สังเกตดูด้านล่างนะครับ Made in China เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยอธิบายไว้เนาะตัวนี้ผลิตจีนนะครับแต่ว่ามาตรฐาน US ไปเราดูรายละเอียดกันเลย zero เป็น0วางลงไปรวมฝานะ รวมฝานะครับน้ำหนักจะอยู่ที่627กรัมนะครับถ้าถอดฝาออกปึ้ง600พอดีเป๊กๆเลยนะครับมาดูความยาวกัน เรื่องความยาวนะครับตัวกล้องถ้าวัดเป็นนิ้วเนาะจะอยู่ที่12นิ้วนะครับส่วนถ้าวัดเป็นเซนเนี่ย 30.5 นะครับ 30.5 เซนติเมตรอ่ะ ก็คือจำง่ายๆว่ายาว12นิ้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกล้องกันเลย สำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนาะ3-12 เท่าต้องบอกก่อนเลยว่าสเปคเนี่ยจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหมือนเท่าตัว 3-9 เลยนะครับแต่จะแตกต่างที่กำลังซูมแล้วก็ตัวเส้นเล็งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมขออนุญาตอธิบายไปทีละจุดแล้วกันอ่ะให้ดูด้านหน้าก่อน การยิงสกรีนจะมีมาเหมือนเดิมนะครับ BUSHNELL AR/223 นะครับส่วนหน้าเลนส์เขาเนี่ยจะเป็น40มิลลิเมตรนะครับขยับมาที่ตัวท่อจะเป็นท่อ25มิลทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยเนาะแล้วก็ตัวปรับต่างๆที่ตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาเนาะระบบปรับจะเป็นเหมือนเดิมนะครับปรับนอกแบบ set zero ได้เวลาปรับก็คือสามารถปรับได้เลยนี่เห็นไหม zero ยังไงzero เหมือนเดิมนะครับใช้หกเหลี่ยมที่เขามีมาให้ในกล่อง ขัน ยกฝาขึ้นมานะครับแล้วก็ ดูเลข0นะครับ ใส่ศูนย์เข้าไปให้ตรง mark เหมือนเดิมนะครับเหมือนคราวที่แล้วเลยเนาะนี่เรียบร้อยละ แล้วก็ขันฝากลับแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับสำหรับการ set zero เดี๋ยวขออนุญาตถอดทิ้งไว้เลยทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะเหมือนกันเนาะ ขยับมาที่ด้านซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลาหรือว่า parallax สำหรับ parallax ของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่10หลาต่ำสุดเลยเนาะแล้วก็ 20 30 50 75 100 200 300 แล้วก็ Infinity นะครับ ประมาณนี้พลิกลงมาด้านล่างนะครับนี่เห็นไหม เหมือนตัว 3-9 เท่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแหนบสปริงนะครับ ก็ข้อดีของแหนบสปริงก็คือสามารถรับแรงกดแรงกระแทก หรือว่าใช้งานกับพวกปืนที่มีแรง recoil สูงๆได้นะครับ อย่างพวกแมกนัม22แมกนัมเนาะแล้วก็เป็นพวก.17อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพวก 22 LR เนี่ยรับได้สบายๆเลย กระเถิบมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นตัวนี้กำลังซูมนะ3ถึง12 เท่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูต่ำสุดเห็นไหม3 เท่า 4 5 6 7 8 10 12นะครับ12 ก็คือสูงสุดของเขาเลยนะครับ ส่วนตัวปรับซูมเนี่ยจะเป็นตัวเซาะร่องกันลื่นมาเหมือนเดิมเนาะข้อดีก็คือว่าเวลามือเราปรับเนี่ยมันจะไม่ค่อยลื่นเห็นไหม มันจะจับง่ายนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย กระเถิบมาตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น ตัวเลนส์ปรับสายตานะครับ บวกลบเห็นไหมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวเนาะให้ปรับเป็นบวกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าภาพมันจะคมชัด แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ปรับเป็นลบ เส้นเล็งนะครับเหมือนเดิมเป็นเส้นเล็งแบบ BDC นะครับตรงนี้เห็นไหม แต่มันจะมีความต่างกันนิดนึงนะสำหรับตัว3ถึง12 เท่าเนี่ยนะครับกับเจ้าตัว3ถึง9นะครับในเรื่องของขนาดของเส้นเล็ง จริงๆมันเป็นเส้นเล็งแบบเดียวกันนะครับเป็นเส้นเล็งแบบ BDC เหมือนเดิมนี่แหละแต่จะต่างกันตรงที่3ถึง12เนี่ยเส้นเล็งเขาจะมีการขยายตัวที่ใหญ่กว่า3ถึง9เท่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูทั้ง2ตัวนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการชดเชยกำลังซูมของตัวกล้องนะครับเพราะว่าไซส์ตัวกล้องเนี่ยมันเท่ากันเลย แต่ กำลังซูมมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นทางโรงงานเขาเลยผลิตตัวเส้นเล็งให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าปกตินะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไป สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ยิงโชว์แล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรายิงโชว์ไปแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น แต่คลิปนี้ผมจะพิเศษกว่าตรงที่ว่าผมจะขออนุญาตไปซูมในแต่ละระยะให้ดูนะครับทั้ง 30 40 50 60 ไล่ไประยะไกลเลยนะครับว่าความคมชัดของเจ้าตัว 3-12 ตัวนี้มัน มากน้อยกว่าเจ้าตัว 3-9 มากน้อยเพียงใดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่สนามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเจ้าตัว 3-12 เนี่ยผมจะโชว์ตั้งแต่ 20 40 60 80 100 นะครับเป็นเป้าละเอียดเป้าขนาด 3 นิ้วนะเป้านี้เนาะก็สังเกตดูนะเป้าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับวงนอกเห็นไหมแล้วก็วงในเนี้ยวงที่2นะจะเป็นขนาด 2 นิ้ว แล้วก็วงเนี้ยจะอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับส่วนไอ้ตรงแดงๆตรงกลางเนี่ยประมาณเหรียญ25 ตังค์ถ้าวัดเป็นมิลนะประมาณ 14 มิลลิเมตรนะครับอันนี้ผมวัดมาแล้วเนาะ มาเดี๋ยวมาเริ่มดูกันกำลังซูมตอนนี้อยู่ที่ 3 เท่านะครับโชว์ต่ำสุดก่อนเลย 3 เท่านะครับแล้วก็จะไปที่ 4 5 6 7 8 10อ๋อเบอร์โทรศัพท์จับโฟกัสไม่ทันนะครับเดี๋ยว อ่ะโอเค แล้วก็12อันนี้คือสูงสุดของเขาเลย12เท่าเนาะ ระยะ20เมตรแต่คลิปนี้นะครับผมมีพิเศษก็คือจะเอาตัวที่รีวิวคราวที่แล้วเนาะ3-9เท่ามาซูมให้ดูด้วย ซูมสูงสุดเลยนะ รุ่นนี้ตัวนี้ก็จะซูมสูงสุด9เท่านะครับส่วนตัวนี้12เท่านะครับในระยะ20เมตรเดี๋ยวประชันให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้12เท่านะครับมาดูเจ้าตัวนี้9เท่า สูงไปปรับต่ำลง นี่ประมาณนี้นะครับ ทั้ง2ตัวเลยก็เรื่องความชัดในระยะประมาณ20เนี่ยผมว่าไม่ต่างกันนะไม่ทิ้งกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม กระเถิบระยะให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะประชันกันไปเรื่อยๆเนาะมา ต่อด้วยตัวเดิมนะครับ3 ถึง 12 เท่า40 เมตรนะครับซูม3เท่าเนาะตอนนี้ ขยับไป4เท่า5เท่า6 7 8 10แล้วก็12อ๋อใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะโชว์เป็นเจ้าตัว3 ถึง 9มั่งนะครับตอนนี้ซูมสูงสุดเลยเนาะ9เท่า นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ยังถือว่าชัดเจนอยู่นะทั้ง2ตัวเลยนะครับในระยะ40เมตร เดี๋ยวเราจะกระเถิบไปดูที่ระยะ60ให้ดูอีกทีหนึ่งมา ตอนนี้ซูม3เท่านะครับแล้วก็จะเป็น4เท่า5 6 7 8 10จนถึง12นี่ประมาณนี้ ไง ก็ยังถือว่าชัดเจนอยู่เนาะ เป้าขนาดเล็กนะครับเหรียญ25ตังค์ เริ่มปิดมิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดู เจ้าตัว3 ถึง 9บ้าง ในระยะเดียวกันนะ นี่เห็นไหม อ่ะพอๆกันไม่ต่างกันนะ3 ถึง 9เท่านะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะ อ่ะกระเถิบมาเราจะไปดูที่ระยะ เท่าไหร่แล้ววะ80นะ80 เมตร ถ้าไม่ซูมนี่แทบจะไม่เห็นเป้าแล้วนะ3 นิ้วยังไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> เอาซูมไป4 5 6 7 8 10แล้วก็12โอ้ยยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนะปรับหลาหน่อย ประมาณ80เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูเจ้าตัว3ถึง9ตัวนี้ 9 เท่านะ ปรับหลาประมาณ80เห็นไหม เริ่มเห็นความแตกต่างของเจ้าตัวกำลังซูมแล้วนะครับ ประมาณนี้ มันจะเริ่มแตกต่างกันไปเรื่อยๆเนาะตามระยะทางที่มันไกลออกไปนะครับเพราะว่าขนาดเป้ามัน จะถูกบีบเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันที่เท่าไหร่นะ80 90 100ระยะ100สุดท้ายแล้วนะครับเป็นเป้าเล็กแบบนี้นะ เพราะว่าน่าจะถ้าไกลกว่านี้เป้าขนาด ประมาณสัก2นิ้วเนี่ยน่าจะเริ่มลิบหลี่แล้วน่าจะเริ่มไม่เห็นแล้วแหละผมจะให้เต็มที่ก็ประมาณสัก100พอเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูมา4 5 6 7 8 10 12เฮ้ยยังพอได้นะ ยังพอเห็นนะ ก็ยังดีนะระยะ100เมตรเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว3ถึง9กัน สูงสุดนะ9เท่า วับเข้าไป มีหมาน้อยด้วยในกล้อง ก็ พอๆกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดตัวภาพเนี่ยเจ้าตัว3ถึง12อาจจะให้ได้ดีกว่าสักนิดนึงเนาะผมว่านะ ในระยะ100บังตัวแดงปิดมิดเหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี้ยมันจะ เห็นนิดๆอ่ะ เห็นเจ้าตัวไอ้ อะไรนะวง ประมาณ2นิ้วอ่ะ เหรียญ25ตังค์หรือว่า1นิ้ว2นิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจบการโชว์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะสุดระยะของมันแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์เป้าใหญ่ให้ดูเป็นเป้าตัวคนที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับในตัวกล้องเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นเป้าขนาด30คูณ54เซนติเมตรนะครับกว้าง30สูง54เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู2ระยะเนาะมี200แล้วก็300นะครับมาดูกัน200เมตรนะครับซูมไป4 5 6 7 8 10แล้วก็12เอายอดหญ้าบังนี่หว่า เป็นเป้าขนาดตัวคนเนาะ เห็นแค่ครึ่งตัวนะครับมันก็ โดนหญ้าบังอะตอนแรกไปตั้งเป้าแล้วลืมนึกถึงหญ้าไว้ ไม่ <laughs> เป็นไรเอาดูแค่นี้พอนะครับดูแค่นี้พอ ก็โอเคอยู่นะ200เมตร เดี๋ยวให้ดูเป้าบนด้วยนี้เป้าบนก็เป็นขนาด3นิ้วเหมือนกันเนาะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ย200เนี่ยไม่เห็นแล้วล่ะเห็นแค่แบบปุ่มๆปมๆนะครับ ก็ยังจัดอยู่ใน X นะครับขนาดประมาณ 3-4 นิ้วแล้วแหละ เพราะว่าถ้ารวมไอ้ตัวแป้นด้วยนะที่ผมวางลงไปอะ แต่ถ้าเห็นรายละเอียดติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้มันคงไม่เห็นขนาดนั้นนะครับ ก็พอได้อยู่นะ อ้าวเดี๋ยวโชว์ให้ดู3 ถึง 9บ้าง ซูมสูงสุดนะ9เท่าเหมือนเดิมนะครับปรับหลาเป็น200ตึงๆเห็นไหม ก็เห็นนะ แต่ว่ารายละเอียดภาพจะเล็กกว่าตัว12เท่าสักนิดหนึ่งเนาะ นะครับ ได้ประมาณนี้ใช้ได้อยู่นะครับเป็นเป้าใหญ่นะระยะ200 300อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ถ้าเป็นเป้าใหญ่โอเคอยู่แต่ถ้าเป็นเป้าเล็กๆอ่ะอย่างพวก3นิ้วอันเนี้ยไม่ต้องหวัง มองยาก เดี๋ยวเราจะไปดูสุดท้ายแล้วนะครับเป้าที่300เมตรตรงนู้นเลยนะครับมา ตอนนี้ซูมอยู่ที่3เท่านะครับมาเดี๋ยวดูกำลังซูมเขา4 5 6 7เอาเลยมาละ8ละ10แล้วก็12เอา นี่อันนี้เด็กตั้งเป้านะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูตัวคนจริงๆกับเป้านะ เห็นไหมเจ้าตัวเป้าเนี่ยยังค่อนข้างชัดเจนอยู่เลยนะครับระยะ300เนาะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเป้าวงกลมก็ไม่เห็นแล้วแหละ เส้นปิดมิดเลยนะครับ นี่น้องออโต้นะครับ headshot เข้าที่หัวไหม <laughs> เอาโอเค เดี๋ยวมาดู เจ้าตัว3 ถึง 9นะครับระยะ300เดี๋ยวให้ดูอิทธิฤทธิ์ ชึบ ประมาณนี้ อัตราขยายจะน้อยกว่าภาพก็จะเล็กกว่านะครับสักนิดนึงนะ เห็นไหม ต่างกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของอิทธิฤทธิ์ของเจ้าตัว Bushnell 3 ถึง 12 เท่านะครับอย่างที่เห็นก็คือ มันก็ไม่ต่างกับเจ้าตัว3 ถึง 9เนาะแต่ถ้าเป็นพวกระยะไกลออกไปเรื่อยๆเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเป้าเล็กขนาดประมาณสัก2นิ้ว3นิ้วหรือว่าเป้าเล็กๆที่เป็นสีแดงประมาณ14มิลที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยมันก็จะต่างกันไปเรื่อยๆตามระยะนะครับแต่ระยะเริ่มต้นอย่างพวก20 30 40 50 60เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเนาะจะไปมีผลที่ต่างกันประมาณสักช่วงประมาณ70 80 90ถึง100ไปนะครับมันจะเริ่มเห็นความต่างนะประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าตัว Bushnell 3 ถึง 9เอ้ย3 ถึง 12นะครับคูณ40มิลลิเมตร แหนบสปริงเนาะ แท้ตัวนี้งานแท้เลยนะครับไป สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ โชว์ให้ดูเป้าดิ ไหนลองซูมกล้องไปดิซูมกล้องจริงๆอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้จุดที่เราอยู่เนาะ ปื๊ด จุดปื๊ดนี่เลยเห็นไหม ไม่เห็นนะอ๋อนี่เห็นขาวๆอยู่เห็นไหม300 เมตรนะครับ เป้าตรงเนี้ย เดี๋ยวมือไปไหนมือ นี่เป้าตรงนี้นะครับ300 เมตร อ่ะประมาณนี้